ครับผมสวัสดีครับมาเรามาพบกันอีกแล้วตามคำเรียกร้อง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพระกริ่ง แต่ผมจะเกริ่นเรื่องที่แล้วว่า ลืมบอกไปว่า สมเด็จของหลวงปู่ทิม โอ้มีหลายแบบหลายพิมพ์ มีวัดกุดโง้งออกที่วัดหลวงปู่ผมลืมพูดไปวันนี้ขอเกริ่นสักนิดนึง หลวงปู่ทิมสมเด็จท่านสวย มีทั้งขี่แพะ ขี่แพะนี่มีแพะเล็กแพะใหญ่นะครับ หลังจะเป็นยันห้าข้างหลังก็มีว่าหลวงปู่ทิมมีหลายเนื้อใช่ไหมพ่อ
ใช่มีหลายเนื้อ
มีหลายเนื้อทุกสีเลยใช่ไหม
มี เกือบแทบสีก็เหมือนขุนแผนน่ะมีเนื้อแล้วก็จะมีเนื้อ
อันนี้ยันสาม
ยันสาม
ยันสามเขาว่าสร้างก่อนหรือไง
ใช่
ใช่ไหมมีทุกเนื้อเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็มีทุกเนื้อก็สร้างมาเรื่อยๆส่วนมากจะเจอพวกสีเนื้อดำเนื้ออะไรพวกนี้
อ๋อยันสามมีอันนี้เนื้อขาวครับอันนี้เนื้อขาวอันนี้เนื้อดำเนื้อแดงก็มีนะครับอ๋อนี่ฝังพลอยอันนี้ยันมันจะเล็กกว่าใช่ไหมครับ
จะเล็กกว่าฝังพลอยนะคือแน่นอนคนดูแล้วจะรู้
ใช่ไหมอ๋อนี่จากวัดอันนี้วัดจากวัดหลวงปู่เลย
ครับ
พลอยนี่มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช่ไหมครับ อันนี้อ๋อนี่อันนี้จะเป็นยันฮะ
นี่แม่เหล็กดูดติดด้วยนะอาจารย์
อันนี้ไม่เล็กอยู่ติครับอันนี้ยันห้า
ยันห้า
อ๋อจะมีคำว่าหลวงปู่ ใช่ใช่ถ้าเป็นยันสามจะไม่มีครับยันสามจะไม่มีอันนี้ก็จะมีคำว่าหลวงปู่ทิมแต่นี้ออกที่วัดใช่ไหมครับ แล้วนี่อันนี้ครับอันนี้เป็นรูป
นี่ก็วัดไร่วาลีสมเด็จวัดไร่วาลี
อ๋อสมเด็จวัดไร่วารี
เขาเรียกว่าไร่วาลี
ที่เป็นพระประธานใช่ไหมครับอ๋อเป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์อ๋อข้างหลังมีคำว่าวัดไร่วารี
ก็วัดเดียวกันนะครับ
แม่สมเด็จต้องสวยขนาดนี้ตอนนี้ครับ สมเด็จวัดระฆังยังมีเลยนะครับเนี่ยจะประกวดได้ที่หนึ่งโอ้โหนี่ ที่สนามเขาเนี่ยสนามเดียว
สนามเดียวสนามอมต
อ๋ออมตะที
ะมินบุรี
่ อ๋อที่ว่าเขาใช้น้ำยาตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ตรวจด้วยน้ำยา
ตรวจที่น้ำยา สวยทุกองค์ครับแม้แต่สมเด็จของเจ้าโตยังมีครับยังสวยขนาดนี้เลยครับ
คุณกี้พึ่งก็ไปได้มา2 องค์ที่หนึ่ง
โอ้โหคิดเข้าไปด้วย
ไปด้วย อาจารย์เชิดชัยอ่ะ
อ๋ออาจารย์เชิดชัย มีมากมากหลายพิมพ์
มีองค์นั้นน่ะรักที่สุดองค์นี้สวยที่สุด
อ๋อนี่
พิมพ์เสียดม
เสียดมใช่ไหมครับโอ้โหตรงนี้ สวยเห็นว่าขาวขนาดนี้เนื้อยังยุบย่น
สวยจริงๆ
สุดยอดความสวย ไหนว่ามีตะพุทธด้วย อ๋อนี่อันนี้ตะพุทธ
มีเมืองพุทธ
โอ้โหหลั
หลังไม่มีสังขยาเมีย
งสังขยาโอ้โหสังขยาหยาบ สวยมากเลย โอ้นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็เป็นล้านนะพอคุยได้
โอ้โหแต่มีนะครับมีครับมีคนนิมนต์ไปแล้วองค์หนึ่งอะ ราคาหลักล้านเหมือนกันนิมนต์ไปแล้ว อ่ะมานี้ผมจะพูดเกี่ยวกับพระกิ่ง มาคราวนี้เข้าพระกิ่งนะครับ พระกิ่งของหลวงปู่ทิมมีเยอะใช่ไหมครับ
เยอะมากมาก
มีเยอะมากเลยอันไหนที่สร้างก่อนน่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
พระผง
พระผง
ปี 12
อ๋อที่ ยอดกุมาร
ครับ
พงพายยอดกุมารชินบัญชร
ยอดกุมาร
อ๋อที่คำที่เขาเรียกกัน
สร้างปี112
อ๋อนี่12ใช่ไหมครับ
จะมีทุกเนื้อทุก
อ๋อมีสีทุกสีเหมือนกัน
หน้าผากจะมีพอมี หมุดทองคำ
อ๋อที่พาอ๋อหมุดทองคำ
บางทีตูดก็มีฝังตะกรุดทองคำ
อ๋อ บางทีก้นก็มีตะกรุดทองคำฝังอยู่ อ๋อนี่เทียนชัย
แล้วก็มาเนื้อเทียนชัย
เทียนชัยนี่สร้างปีไหนครับเนี่ย
ตั้งมาสร้างประมาณปี1314 15มาเรื่อยๆจะสร้างมาเรื่อยก็ทำพิธีก็เอาเนื้อเทียนชัยมาทำต่อ
อ๋อ เอามาทำก่อนเอาติดต่อโค้ชเป็นงามเหมือนกัน
ครับมีคนเป็นงามเหมือนกัน
ที่เขาว่า เขาจะสร้างไอ้เนื้อก้นทองแดง ก้นเงิน
อันนี้ก็มาเป็นนวะ
ก้นทองคำ อ๋อที่จะเป็นนวะ
กะนเงิน
โอ้เขาว่ามีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
เยอะมากก็ถึงว่าท่านต้องศึกษาให้รู้จริงก่อนแล้วท่านจะรู้เข้าใจ
มีทุกเนื้อ
กิ่งนี่กับกิ่งแร่แปรธาตุมันก็จะอีกคนละอย่างกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเล่ไล่แปรธาตุเพราะเล่ไล่แปรธาตุมีถึง20 ฝ่าพิมพ์ครับผม อธิบายต้องเยอะมากเลยเดี๋ยว
เยอะมาก
เรามาพูดกับเนื้อที่เขา ว่าเขานิยมกันอยู่ที่ว่าเขายังไม่รู้จักแน่ๆแปรธาตุก็จะเป็นเนื้อเงินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นั่นน่ะเนื้อเงินเนื้อนวะพวกเนี้ยก้นทองคำก้นทองแดงก้นเงิน
ครับอ๋อนี่ก้นทองคำ หมายเลข48โคสลาต้องเป็นอย่างนี้ นี่ก้นทองคำครับว่าเนื้อเงินนี่รองจากทองคำนะครับพอมีทองคำเสร็จก็เป็นเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะเป็นก้นทองคำ
ก้นทองคำ
แล้วก็จะมีก้นเงิน
ก้นเงินก้นทองแดง
เนื้
แล้วก็อุดผง
อเงินก้นทองแดงมีเหรอมีไหม
ไม่เห็นเหมือนกัน
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับหายากถ้ามีก็คงจะต้องศึกษากันไปว่าเนื้อก้นทองแดงไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็น
เห็นแต่ก้นทองคำมาก้นเงินผมเห็นมาแล้ว
แต่นะว่าจะมี
ใช่ไหม
ทุกก้นเลย
อ๋อนวะนี่อันนี้พระผมเองไม่เคยออกมาให้ใครดู เพราะว่าประกวดได้ที่หนึ่งที่บ้านค่ายมาก็เก็บมาตลอดเพราะเขาบอกให้ผมเก็บตลอดผมก็ซีนมาเลยนะไม่เคยเปิดเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ซีนไว้ เนื้อพระจะ
ไอ้มีได้ที่หนึ่งเนื้อตะกั่วลงมาเปล่าเนี่ย
เอามาครับมาตะกั่วนี่เดี๋ยวจะคุยเรื่องเนื้อตะกั่วให้ดู
ครั้งแรกแรกเลย
ไม่มีใครมีหายากมากเพราะว่าสร้างแค่ไม่กี่องค์ที่ปั๊มน้ำเลิกจะเป็นหน้าเดียวกันเลยแล้วปู่จานแล้วมีหมายเลขต่อไว้อันนี้ครับนี่นะวะ ดูความสวยก่อนว่านี่แม่หมายเลข22ครับผมก้นทองคำ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
สวยมากๆพระ
อันนี้ภา
ต้องสวยจริงๆอ่ะต้องได้ที่หนึ่งเนี่ย
พนวะยังอยู่สวยมากเลยครบอันนี้พระเก็บไม่เคยให้ใครดูไม่เคยออกอากาศอันนี้มานี่เขาเรียก นวะก้นทองคำ แล้วก็จะมีนวะก้น อะไรก้นเงินก้นทองแดงอุดก้นวงพลอยอ๋อนี่อันนี้คือพระที่จะรู้กันยังไม่เกี่ยวกับเล่แร่แปรธาตุ
ก้นเงิน ก้นทองแดง อุดผง เขาพิมพ์ที่เขานิยมเขาเล่นเขารู้กัน
มาดูวันนี้มาดูองค์นี้ที่ว่าไม่มีใครเคยพบเห็น
คนก็ไม่เคยเห็นไม่มี
ไม่มีใครเห็นเพราะว่าองค์นี้ผมเอามาจากปี๊บครับผม
เนี่ย หน้าเดียวกัน
เอามาจากปี๊บเพราะว่าปี๊บเปิดปี๊บมามีอยู่องค์เดียวทั้งปี๊บ ไม่ค่อยมีใครเห็นว่าความสวยแล้วไม่ต้องพูดถึง องค์นี้จานทั้งองค์ครับผมและหน้าเดียวกับหน้าเดียวกัน
หน้าเดียวกับพวกนี้เลยสวยสวยมากๆ
คือสร้าง ก่อนนำเลิกมีทั้งหมดช่อเดียวช่อเนี้ยมีแค่9องค์เองครับ ที่ทำช่อนำเลิกก่อนเลยเขาเรียก9องค์อันนี้ต่อองค์ที่5และจานหลวงปู่จานเอง ต่อโค้ดมาอันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่วจะมีปี13ปี13เขาเรียกปี
ตะกวนแต่ง
ใช่ไหมครับ
พิมพ์แต่ง
พิมพ์แต่งหน้าเขาจะเขียนอย่างนี้ เหมือนก็แต่งตานะครับมันจะเห็นเลยอันนั้นก็เรียกตะกั่วพิมพ์แต่งส่วนมากจะเอาไปฝังหลังขุนแผน
คุณแผน
ใช่ไหมปี13มันจะสร้างเยอะ
อันนี้จะทำพิเศษ
ทำพิเศษครับ
พิมพ์สวย
ปี๊บหนึ่งจะมีแค่องค์เดียวผมใส่ไว้ให้ ผมหยิบก่อนมาเอามาก่อนเลยแล้วผมเอาประกวดที่ไหนเนี่ยอันนี้ติดที่หนึ่งมา3ที่แล้วไม่มีเพราะมันไม่มีใครมีครับน้อยมีผมคนเดียว ที่มาเนี่ย
ยังไม่เคยเจอเลยพิมพ์นี้ที่
ไม่มีเคยครับไม่มีผมเห็นมาหมดแล้วแล้วผมก็เก็บตลอดเลยไม่เคยออกมาให้ใครดูวันนี้จะพูดเรื่อง
เนี่ยวันนี้วันแรก
พระกิ่งจะออกมาให้ดูเฉยๆว่ามี และหาค่อนข้างยาก แล้วเก่าเราก็กล่าวมาพูด เกี่ยวกับ เล่นแร่แปรธาตุเล่นแร่แปรธาตุนี่เยอะมากเลยมั้งครับ
แร่แปรธาตุ เยอะ20 กว่าพิมพ์ เรามีทั้ง ก้นทองคำก้นเงิน แล้วก็
ก้นผงพาย
ก้นผงพาย
แล้วก้น
ผงพายมันก็มีเป็นผงพายปิดทองคำ ปิดหน้าเงิน
โอ้มีสามกษัตริย์อีกต่างหาก
สามกษัตริย์อีกต่างหาก
มาเรามาพูดเกี่ยวกับ ก้นทองคำ อันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋ออันนี้เมฆพัด เมฆพัดก้นทองคำประกวดมา
ธรรมดาต้องได้ที่หนึ่งไงเนี่ยเพราะพระไม่มีใครลงก็ให้ที่สอง
อ๋อ ไม่มีคู่แข่ง
ก็ให้ที่สอง
ก็เลยให้ที่สอง ที่หนึ่งไม่ได้ให้แต่ที่จริงพระเราต้องได้ที่หนึ่งเพราะว่าพระมันหา
ไม่มีใครมี
ค่อนข้างยากครับผมก้นทองคำมีทั้งหมดมี20พิมพ์มีเนื้ออะไรบ้างครับที่จำได้อยู่
ประมาณ 23 24
มีอันนี้เขียนไว้22พิมพ์แต่มีมากกว่านั้นนะครับ
ประมาณ24 25
ใช่ไหมมันแยกไปอีกไม่ใช่หรอครับ
มี
มีหัวทอง
หัวทองสามทอง
ฐานทองหัวทองฐานทองจะแยกเป็นบรมพุทโธกับมีนวะหัวทอง ต้องเอาไปชุบทองบางสะพานใช่ไหมครับ
คลองบางสะพานด้วย
โอ้นี่ทำยากมากเลยแค่ออกมาผมจะอ่านให้ฟังมีเหล็กไหล เหล็กไหลหัวทองเหล็กไหลฐานทอง ธาตุกายสิทธิ์ เมฆพัด เมฆสิทธิ์ ธาตุกายสิทธิ์ นวะหัวทองเหล็กน้ำพีเงินยวงบรมพุทโธ นวะอับอะไรตะกั่วอาบน้ำนวะใช่ไหมครับขันลงหินทองแดงเถื่อน
ต้องหวานน้ำนาวะ
สายลุงหัวทอง นวะสายลุงชมพูนุช ทองดอกบวบ เนื้อสำริด มีสามกษัตริย์ บรมพุทโธหัวทองฐานทองนวะโอวัลติน แล้วก็เปียกทองบางสะพาน โอ้โหเยอะนี่ยังพูดไม่หมดเลยนะครับ
เนี่ยเปียกทองบางสะพาน
อ๋อเปียกทองบางสะพานก็แยกมาเป็นก้นทองคำ
จะสวยมาก ก้นทองคำก็มี
ก้นเงิน
ก้นเงินก้นทองคำมี
แล้วก็ ก้นผงพาย
เอาก้นของไป
แยกเยอะใช่ครับอันนี้
อันนี้จะมีอด
อ๋ออันนี้จะมีโค้ดภาษาจีนด้วยอันนี้จะเป็น
ภาษาจีนอีกคนหนึ่ง
ก้นเงิน อันนี้จะเป็นก้นเงิน
อันนั้นทองดอกบวบ
อันไหนครับอันนี้อันไหนครับทองดอกบัว
เงินสององค์นั่น นี่สององค์นั่น
อันนี้เรียก อ๋อ
อันนี้จะ ก้นผงพายหรือเปล่าไม่รู้ก้นเงินอีก
ก้นเงินอีกอันนี้ก้นเงินอ๋อนี่ทอง ทองดอกบวบสวยมากเลยครับทองดอกบวบ
ทองบอกองค์นี้สวย
แล้วทอง อ๋อถ้าเปียกทองนี่มันจะเงากว่า
จะเงา
อ๋อถ้าทองดอกบวบจะเป็นสีนี่เลย
จะแตกต่างกันเลย
อ๋อแตกต่างกันเลย สวยครับสวยสวยจริงๆ ถ้าใคร พระกิ่งนะครับ ต้องพระกิ่งของหลวงปู่มีเสน่ห์มากสวยเพราะผมเกิดวันอาทิตย์ผมแฝงอยู่ผมใช้อยู่
อย่างนี้จะมีโค้ด พวกนี้จะมีโค้ดตอกได้
ใช่ไหมครับ
ถ้าเมฆพัดเมฆติดตอกไม่ได้
อ๋อ นี่อันนี้เป็นเมฆพัด
ไม่มีโค้ดมีที่ตูด
เมฆพัด จะเป็นก้นทองคำ
แล้วมีที่ตูดโค้ดศาลา
โค้ดศาลาเนี้ยจะเป็นศาลาเป็นศาลา สุดท้ายที่สร้าง นี้จะคนศาลากันนะครับคนจะศาลากับก้นทองคำเงินนี้ครับไม่ใช่ว่า ศึกษาแล้วจะว่าเอ๊ะทำไมโค้ดไม่เหมือนกันศาลานี้กับศาลานี้จะแตกต่างกันครับศาลานี้จะเป็นศาลาที่อาจารย์โก้บอกว่าเป็นศาลาสุดท้ายแล้ว ที่ทำมาเพื่อทำมา ในของ เล่นแร่แปรธาตุชุดสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีแล้วอันนี้จะเป็นโลโก้ศาลาแรก ศาลาแรกจะดูง่ายๆแต่อันนี้ที่เป็นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาเดียวกันถ้าเป็นชุดเดียวกันที่สร้าง อันนี้มีนมบุรมพุทโธ บุรมพุทโธเนื้ออย่างเงี้ย จันก็บอกว่าพันองค์จะเจอแค่องค์เดียว ที่แตกลายงา
มันจะ
ใช่ไหมครับ
แปลกจะลายเนี่ยเงี้ยคือจะสวยแล้ว
ลายอย่างเงี้ย
ราคาค่อนข้างจะสูง
ราคาก็จะสูงหน่อยเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากแล้ววิจิตรพิสดารมากเลยที่จะเป็นทำมาออมแบบนี้ได้ถ้าถามว่าพระปลอมใครจะไปปลอมได้ครับ พระกิ่งนะครับของหลวงปู่ จะสวยเหมือนกันหมดครับตรงที่มวยผมต้องดูมวยผมตอนนี้มีปลอมมาแล้วครับหน้ายังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ยังไงก็ไม่เหมือน
เพราะว่ามวยผมตรงนี้เขาจะเม็ดใหญ่แต่ของหลวงปู่จะดูมันจะเป็นเล็กแทรกไปยาวยันแล้วก็จะใหญ่เข้าไป ต้องดูให้ดีครับต้องศึกษา มาดูมีของแท้สักองค์หนึ่งแล้วของปลอมที่จะรู้เลยว่าโอ้ไม่ใช่ มันคนละอย่างเทียบได้เลยใช่ไหมครับ
ไปเทียบได้เลย
อันนี้ทองไม่ใช่ทองคำเปลวนะครับที่ปิดก้นผงพายอ่ะใช่ไหมครับเป็นทองคำแผ่นนี้
ต้องงานแผ่นนะ
แล้วเขาก็เอามาลนไฟอุดไปนี่มันแข็งนะครับมันแน่นเนี่ยอันนี้แกะอันนี้ยังไม่ออกเลยอ่ะไม่ใช่ทองคำเปลวที่รูปแล้วหลุดนะไม่ใช่ครับอันนี้เป็นทองคำเลยเป็นทองคำเลยเป็นทองคำแผ่น
เป็นแผ่นทองอะไรแผ่น
ที่เขาไว้ทำตะกรุดใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเขาก็เอามาใส่นี่ครับอันนี้ผมจะให้ชมอันนี้จะเป็น อันนี้จะให้ดูอ๋ออันนี้ เมฆสิทธิ์ เมฆสิทธิ์อุดก้น ผงพายแต่
สามกษัตริย์
สามกษัตริย์พี่ดูครับผมพิจิตรพิสดารขนาดไหนครับความสวยครับ อันนี้อะไรครับอันนี้ก็เรียกทองแดงหรือนาค
หน้า
อันนี้นาค
ทองเงิน
ทอง เงินดูเลยครับเงินนี่บริสุทธิ์สวยขนาดนี้เลยครับเนี่ยทองมาจะเป็น
100% เลยเนี่ย
ใช่ไหมครับเป็นแผ่นใช่ไหมครับแล้วก็มาโรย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 แล้ววันนี้ทำได้แบบ ผมว่านี่
หรือว่าใครปลอมๆ
ใครจะมาปลอมได้แบบนี้ครับไม่ใช่ธรรมดาครับอันนี้เมฆสิทธิ์ อ๋ออันนี้เมฆสิทธิ์ครับเมื่อกี้เมฆพัดก้นทองคำ นี่เมฆสิทธิ์ ความสวยของปู่หน้าดูครับหน้าพระของปู่จะเหมือนกันทุกองค์ครับผม
จะเหมือนจะสวยมาก
เดี๋ยวจะถ่ายองค์นี้อยู่ว่าทำไมถึงหายากเดี๋ยวจะให้เสือถ่าย อันนี้ก็ไปเลยอันนี้จะมีบรมเป็นบรมพุทโธนี่หมายเลข33 ดอกรถนาฬิกาลายอย่างเงี้ย
มันลาย
พันองค์ แทบจะหายังไม่เจอเลย
พอหล่อนะมันจะเป็นแบบนี้จะยากแบบ เนื้อนี่เหมือนกัน
ใช่ไหมครับ
องค์นี้ก็มันก็จะลายแต่จะลายไม่เหมือนอย่างนู้น ค่อนข้าง
มีทั้งก้นของพายแต่นี่จะเป็นก้นเงินโอ้โหนี่สวยมาก โอ้โหนี่
ลายแปลกเลยนี่บรมพุทธอันนี้เขา ทองดอกบวบ
สวยจริงๆ ทองดอกบวบทองดอกบวบสวยจริงๆ ผมมีอยู่องค์อยู่บนบ้านไม่ได้เอามาให้ใครดูผมยังงงปัจจุบันเนี่ย เป็นก้นนวะ
แล้ว
ทองดอกบวบก้นนวะผมก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย เพิ่งเคยเห็น
ยังไม่เจอของใครมี
ยังไม่เคยเจอใครมีก็มีผมองค์แรกเอาไปให้ เรือบันค่ายดูเรือบันค่ายเขายังงงอยู่ว่า ก้นนวะเพิ่งเคยเจอองค์แรก แต่พระหลวงปู่บอกเลยหมด
นี่ขนาดไปเช็คมาแล้วเนี่ย 88% น่ะคือทอง
ใช่ไหมครับด้วยความสงสัยครับว่าแท้ไหมทองเนี่ย ที่แปดอันนี้เป็นทองหนาเนี่ยก้นทองคำเนี่ยจะหนานะครับอันนี้หนาประมาณสัก3 มิลน่ะแล้วแปะทั้งแผ่นนะครับ แล้วผมก็เลยเรียกไปกับพ่อด้วยความสงสัยก็เลยหยิบติดไป องค์หนึ่งเช็คดูว่าเซ็นทองแล้วทองเท่าไหร่กันแน่ ออกมาค่าย AU 88.40% โอ้โหนี่ทองเกือบ 90% นี่ครับ ทองคำแท้ๆของหลวงปู่เอามาติดผมถามเลยว่าถ้าใครเอามาปลอมแล้วเขาจะปลอมทำไมปลอมได้อะไรไม่ได้ครับอันนี้คือพระของหลวงปู่แท้ๆเลยครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
เห็นกรรมการบ้านค่ายก็ว่าเนื้อแร่แปรธาตุเนื้อนวะดำ
อ๋อนั่นเป็นนวะดำ
นวะลมดำ
อ๋อนวะลุมดำโอ้โห แยกไปอีกตั้งเยอะนี่ยังค้นออกมันไม่หมดเลยว่าพระกิ่งหลวงปู่ผมแต่ผมตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบพระกิ่งกับพ่อเป็นคนชอบพระกิ่งจะสะสมไว้ค่อนข้างจะมาก นี่ของพ่อนะอยู่ตรงนั้นอีกของผมอยู่บ้านนี่ไม่ต้องลงอีกมีคนนิมนต์ไปตั้งเท่าไหร่แล้วครับ
ในโอนนิมนต์ไปเยอะคนนั้นนิมนต์ไปแทบครบอ่ะ24 องค์อ่ะ
เอาไป24พิมพ์24พิมพ์นี่ยังให้ไม่หมดนะครับเพราะว่าต้องมีแยกไปอีกเยอะ
ที่คนอยู่บางนาเนี่ย
เอาอยู่บางนาไปอ๋อลุงคนนั้นเอาไป ไม่แพงเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า
เขาอยากจะรู้ว่าไอ้ปู่มีสร้างมีครับ 100% ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้แพงหรอก ไม่ได้แพงหรอก
มันไม่แพงเหมือน
ใช่ถ้า
อย่างพวกนี้จะแพงกว่า
ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อนี่พวกนี้จะแพงกว่า
ถ้าเป็นพวกก้นทองคำนี่ก็จะแพงครับอย่างนี้แพง
แพงอย่างนี้แพงเขาเรียกพิมพ์นิยม
อย่างนี้แพง อย่างนี้ถ้ากลัวไม่ขายใคร ไม่มีหาไม่ได้แล้วผมมีหนึ่งในนั้นผมภูมิใจแล้ว แต่เป็นก้นทองคำนี่ก็แพงไหม
อะไรนะ
ถ้าเป็นก้นทองคำอ่ะ
ก็ พอได้ก็ยังเบากว่า
อ๋อเบากว่าชุดนี้เงินชุดนี้
เงิน เบากว่าเงินก้นทองคำ
อ๋อเล่นแร่แปรธาตุยังไง แต่มีคนเขา
คนที่ไม่รู้จักอะแต่คนรู้จักก็แพงเด็ดขาดครับ
อ๋อ
เพราะคนไม่รู้จักก็เอ๊ะมีหรือไม่มีก็เพราะ ท่านไม่รู้จริงอะ
บารมีต้องเหล็กโอ้โหเหล็กไหลเหล็กไหลก้นทองคำ ความฝันมากเลย ต้องหาเหล็กไหลก้นทองคำ
ถ้าอย่างเงี้ยไปอ่ะ คนทองคำมาไปลงเนี่ยแร่แปรธาตุเนี่ยเอาไปลงมันค่ะติดรางวัลรับประกัน
โอ้นี่เขา
มันหายาก
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ สามกษัตริย์ไหมหรือ
สามกษัตริย์
อ๋อนี่สามกษัตริย์อ๋อสามกษัตริย์หัวทอง
อันนี้สามกษัตริย์แร่แปรธาตุแต่อีกอย่างนะแต่สามกษัตริย์ที่เขามีมากัน
อ๋อ เนื้อสามกษัตริย์แต่เป็นเนื้อนวะนะครับนวะสามกษัตริย์ผมจะให้ดูว่านวะสามกษัตริย์กับนวะสายรุ้งสวยไหม นี่นวะสามกษัตริย์นะครับ นวสามกษัตริย์ แล้วจะให้ผมจะให้ดูว่า เอ๊ะสายลุงไปไหนแล้ว
คนบางนานี่มนต์ไปแล้วหรือเปล่ายัง
ก็ มีคนนิมนต์ไปเยอะครับก็เลยบางทีหา
คนเขารู้ว่าจะมาขอแบ่งแบบประจำ
แต่มีของผมไม่ได้ลงมาอยู่บ้านไม่ได้มาโชว์ใคร
ของเขามีเขาอยู่ ไม่รู้ว่ามันเก็บไปอยู่ตรงไหนมันก็มีส่วนหนึ่ง
โอ้ย สวย ด้วยความชอบส่วนตัวครับ ใส่ลุงนี่ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าหลวงปู่อ่ะท่านจะไปไหนท่านจะพกใส่ลุงไว้
เอ๊ะมันมีอยู่แต่ไม่รู้อยู่อันไหนมีสวย
ของหลวงปู่นี่ ต้องเก็บใส่ลุง มีคนที่มาปุ๊บเนี่ยก็จะมาหาผมเลยอยากได้สายลุงอยากได้สายลุงเพราะว่าผมเป็นคนเก็บที่สายลุงผมจะเก็บค่อนข้างจะหลายองค์
เนี่ยนะว่าสายลุง
อันนี้มันสามกษัตริย์ครับ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องใส่แว่นดูมันคล้ายๆกัน
แล้วแต่สายลุงมันจะออกลุงเลยครับมันจะออกลุงเลยออกแดงออกส้มๆม่วงไว้ออกแบบบอกไม่ถูกครับ
นี่ว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนี่สามกษัตริย์ นี่จะเป็นสามกษัตริย์ เนื้อตะแก่
อันนี้ก็พวกบรมพุทโธแก่เงิน
บุรพโทก็แยกออกไปอีกนะครับแยกออกไป หลายพิมพ์ครับหัวทอง
นี่นะว่าสายลุง
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับหัวทอง
แต่เป็นอุผง
ฐานทอง แล้วก็จะมี แก่เงิน
แก่เงินจะขาวโจ๊ะเลย
ไม่แก่เงินโอ้แยกได้เยอะครับของไอ้พระหลวงปู่ที่เป็นบรมพุทโธอ่ะเป็นบรมพุทโธนี่มีหลายเนื้อมากครับ อย่างนี้ก็อันอย่างนี้เขาเรียกบรมพุทโธเหมือนกัน แต่แบบนี้ ลายออกแตกไปนู่น
<coughs> บรมพุทโธก็ต้องดูโค้ดด้วย โค้ดน่าจะอย่าง
อ๋อมี น่าจะอีกอย่างใช่ไหมครับน่าจะมีสองขีดครับขีดตรงๆอย่างนี้แล้วไอ้ขีดเล็กๆอยู่ข้างแต่ขีดตรงเราจะเห็นเลยว่าสอง แต่พวกเหล็กไหลพวกอะไรไม่มีโค้ดใช่ไหมครับ
ไม่มี
ตอกไม่ได้ครับตอกแตก
ตอกไม่ได้ ตอกยังแตกหมดเลย
เดี๋ยวจะให้ชม นวะสายรุ้ง แล้วสวยจริงๆโอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ ก้นสามกษัตริย์ด้วย โอ้โหนี่ก้นขุนก้นผงพายสามกษัตริย์ด้วย นี่ครับใส่ลุงของหลวงปู่ต้องเป็นนี้ครับมี โอ้โหสวยแบบ
เขาว่าตัดลุงได้
ถ้าใส่นะต้องให้ถ่าย ให้ถ่ายสวย ว่าสวยขนาดไหน สายลุงของหลวงปู่เนี่ยสวยมีทั้งก้นทองคำ ก้นเงิน ก้น ก้นผงพายแต่พวกนี้ถ้าก้นทองแดงจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เจอ
แต่มีก้นผงพายอ่ะมีหลายสามกษัตริย์
แล้วก้นเงิน
แล้วก็ก้นเงินใช่ไหมครับแต่ก้นเงินส่วนมากจะพบเยอะนะครับนะ
จากโค้ชกรรมการ
ครับ ก้น
3-4 ตัว 4-5 ตัว
ก้นผงพายส่วน
เพราะพวกนี้ทำแจกกรรมการหมด
ก็ไม่ค่อยพบถึงไม่ค่อยมีพบเห็นทั่วไปครับ อันนี้
พว กนั้นพวกสายห้างนึงเมื่อบอกไม่มีไงพระเก้ก็ไม่เคยเห็นอ่ะจะไม่รู้ได้ไง
ตอนเนี้ย ราคาของเล่นแร่แปรธาตุยังไม่ค่อยแรง
ท่านศึกษาให้ดีให้รู้จริงแล้วก่อน
ใคร มีความสามารถ ถ้านับถือหลวงปู่อยากได้พระหลวงปู่ไปเก็บ นี่ครับ จำพวกเล่นแร่แปรธาตุตอนนี้ยังไม่แรง
ไม่แพงสวยด้วยนะไม่ใช่ไม่สวยนะ
สวยมากผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากเพราะว่าเก็บ อย่างเดียวชอบ ใครว่าปลอมผมดูแล้วเก็บใครว่าปลอมผมดูแล้วเก็บเพราะอย่างนี้มันปลอมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ปลอมไม่ยากใครไปทำอ่ะ
ตอนนี้เก็บหมด
มันไม่แพงนี่
เพราะว่ามันไม่ค่อยมี คนที่เขาเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเขาก็จะไม่เก็บ แต่ผมกับพ่อศึกษามานานแล้วชุดแรกๆแปรธาตุเนี่ย เขาออกมา
ก็เราทานหลวงปู่อ่ะเราทำไมจะไม่รู้เราก็ต้องเก็บมาอย่างอื่นไม่ต้องมาพูดมาคุยเลย
ใช่ปะ เยอะ
เพราะเราทานหลวงปู่อ่ะ
พระกิ่งโอ้โหเยอะ คือ สะสมไว้ จนเยอะมากใช่ไหมครับ
เยอะ มันก็ต้องใช้ทุนสูงมากอ่ะพอมันเยอะพระหลวงปู่ท่านเยอะมากๆก็ใช้ทุนมาก
เยอะ พระกิ่ง แล้วองค์ ที่แฝนนี่
นี่วันนี้ทองคำมาแขวนแล้วนี่
องค์นี้ทองคำครับผมโอ้ขององค์นี้ทองคำแท้ ไปเช็คมา96
96% กว่าเนี่ย
ฐานเนี่ย96ไอหัว96เราก็ยิง4จุดเลยยิงทั้งองค์ว่าเลเซอร์ทั้งองค์ว่าทองอ่ะเท่าไหร่ทั้งองค์ ผลสุดท้ายออกมา 95 จุดเท่าไหร่นะครับ
95.55
95.55 น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
3 บาทตลึงละ
3 บาทสลึงโอ้โหนี่ทองใส่ 30,000
48
ทอง
ทองเกือบแสนละ ประมาณแสน
<coughs> ทองตัวนี้ขึ้นบาทเกือบ 30,000 แล้ว โอ้โหนี่องค์นี้3 บาทกว่ากับ4 บาทไม่ตกเป็นแสนแล้ว แค่ทองอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วพี่ไม่ต้องคิดเลยเนี่ยเป็นพระของหลวงปู่จริงนี่ทองคำแท้นะอันนี้เบอร์อะไรครับอ่ะ
มีคนจีบอยู่ เบอร์9
โอ้โหแล้วเบอร์หมายเลขมงคลด้วยเบอร์9โอ้ไม่คนมาจีบหลายคนแล้ว
จีบแล้วแต่มันราคายังไม่ถูก
ใช่ไหมแหมเป็นล้านใช่ไหมครับอย่างนี้
น่ากลัวใกล้เคียงอ่ะ
โอ้โห เพราะว่าเบอร์9ด้วยครับไม่เลขสวยแล้วทองเอาองค์นี้ทองเยอะมากเลย
ตรงนี้สวยเนื้อทองดีทองสวยมากเปอร์เซ็นต์ทองสวย
นี่ครับคนชอบพระกิ่งเห็นไหมครับ
ยังไม่ไปเลี่ยนทองเมื่อไหร่รอประกวดนะครับเจอแน่ครับบ้านค่าย
อ๋อ จะลงก่อนประกวดก่อนแล้วก็จะเข้า
ประกวดก่อนแล้วต้องใส่จีวรให้ท่าน
จะมาใส่จีวรนะนี่ครับเนี่ยก็เรียกคนชอบพระกิ่งแม้แต่กิ่งทองคำ ก้นทองคำ กิ่งทองคำก้นทองคำมีแทบทุกแบบ ด้วยความที่ สองคนกับพ่อชอบพระกิ่ง จากปี๊บ ดูว่าปี๊บอยู่ที่บ้านจากปี๊บ เปิดปี๊บมาผมหยิบไว้ก่อนเลยผมเก็บไว้ตั้งกี่สิบปีแล้ว
อันนี้ไปประกวด
เอา
ครั้งแรกๆของหลวงปู่ที่มีประกวดบ้านค่าย
ที่บ้านค่ายใช่ไหมครับที่ตอนนั้นทาง
น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง
ในโดม
ใช่
ใช่ใช่ถ้าเป็นของที่หลวง อาจารย์แขกจะมากับพวกชมรมหงพายใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็มาตั้งชมรมเองว่าเลือดบ้านค่าย
เขาพวกนั้นก็ทำไม่ถูกต้องอ่ะเพราะเงินทองหายหมด ไม่ได้เงินมั่ง
ก็เลย
ด็อกเตอร์ท่านเลยมาทำเอง
นี่จะประกวดในโดม ตรงวัดละหารไร่ ใช่ไหมครับตรงข้ามกับวัดละหารใหญ่
ใช่
อันนี้ประกวดได้ที่หนึ่งมา
พอประกวดมันก็มีปัญหาไอ้พวกนั้นอิจฉาอีก
แล้วไปกาสลอง เอาไปกาสลอง
การสลองก็ได้ทีนึง
เอาไปกาสลองมาไปก็ได้ที่หนึ่งมา
มันไม่มีใครมีอ่ะ
จนกรรมการบอกว่า ไม่ต้องประกวดแล้วครับ ประกวดก็ไม่มีใครสู้ได้ที่หนึ่งมาหมด
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะ
ผมก็อยากจะไปทั่วประเทศไทยแล้วดูอาจจะเป็นแชมป์ประเทศไทยก็ได้เพราะว่าองค์นี้มันไม่มีครับ
พระเราอ่ะ บางคนคุยเขาไลฟ์สดอะไรกันเยอะแยะเราเห็นแล้วรู้นั่นนะ
โอ้โหยิ่งดูยิ่งชอบ
แล้วเราคนมาขอแบ่งใบบูชา บางคนก็ว่าลุงทำไม เปิดไม่แพงก็เรารู้คน ไม่ค่อยมี เราจะเผยแพร่บารมีหลวงปู่ถึงแบบให้อย่างให้เข้าไปบูชากัน
ใช่ไหม
นี่คือหลักๆเลยพระเราประกวดทุกที่อ่ะ15ลงที่ไหนก็ได้
คนไม่มีเราก็อยากจะให้เขาได้
เขาจะได้
มีหลวงปู่ไปแฝง
มีหลวงปู่ไปแขวนของแท้ไปแขวน
ไม่ใช่ว่ามีแต่คนรวยอย่างเดียวที่จะต้องแฝงได้
นี่คือหลัก ไม่ใช่ คนไม่มีก็พระหลวงปู่ท่านทำแจกท่านไม่ได้ทำขาย
ใช่ไหมครับ เยอะมากเลยครับ
เยอะเยอะมากมาก
โอ้โหยังออกมาไม่หมดเลยครับ
ทุกวันนี้ก็พันกว่าพิมพ์แล้วนั่นไม่เยอะได้ไง ของผมเองมีทุกวันนี้เรายังมีไม่ถึงเลยสัก500พิมพ์จะถึงก็เปล่ายังไม่รู้
เดี๋ยว คราวหน้าจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับคราวหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไร
คราวหน้าก็พวกเสียนโตเสียนเล็ก หนุมาน
อ๋อตะกรุดบ้าง
ตะกรุดอีก
ปิดตา
อาจจะรวมๆปิดตาด้วย
จะมีปิดตา
โอ้ปิดตาคนเทพแบ่งไปซะจนหมดแล้วปิดตายุคต้นๆอ่ะอ๋อมีบัวผุดอีก
เอามันปิดตาฝังพลอยปิดตาฝังโรยตะไบกิ่งชินบัญชรใช่ไหมครับมีพิมพ์ใหญ่มีจัมโบ้
มีเยอะมีเยอะพวกนั้นปิดตามจะมีหลากหลายของพิมพ์
ครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องปิดตาบ้างเพราะว่าของหลวงปู่มีเยอะขนาดไหนใช่ไหมครับวันนี้เราเพียงพอใครจะสงสัยอะไรครับทักเข้ามาในเพจได้เลยถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะบางครั้งเดี๋ยวจะอธิบายฟัง ผมสงสัยว่า เป็นยังไง พระกิ่ง อันนี้เป็นยังไง ก็เบอร์อะไรครับเผื่อเขาจะทักไลน์มาคุยกันว่าอันนี้แท้ไม่แท้
082 231 5972บางคนส่งมา ท่านต้องเอากรอบออกครับ
อ๋อ
ดูภาพตรงนี้ก็จะยากแล้ว ถ้าเอากรอบออกผมจะดูคร่าวๆพอจะได้ มีคนนั้นดูเยอะมากผมก็บอกไปแท้คือแท้เก๊คือเก๊
เดี๋ยวก็ 70 กว่าแล้ว สายตาไม่ค่อยดีแล้วบางครั้งก็
ถ้าตัวจริงมาเลยได้ก็ได้ยิ่งดี
ถ่ายไม่ชัดผมก็จะมาดูให้อีกทีนึง เดี๋ยวผม confirm ให้อีกที
เพราะถ้าเป็นองค์จริงมาเลย ได้ทุกเมื่อครับ
ครับมาครับผม
เพราะเราดูให้หมด
วันนี้ก็ ขอแค่นี้ครับมีอะไรก็เดี๋ยวทักมาในเพจนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะพ่อเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ